วันนี้มาคุยถึงเรื่องของครูสักคนหนึ่งนะครับชื่อครูสวนี ยึดอาชีพแม่พิมพ์แห่งชาติมาตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆยี่สิบกว่าปีแล้ว ตลอดเวลายี่สิบปีในอาชีพครูครูสวนีเห็นอะไรมามากเห็นความล้มเหลวในชีวิตของคนบางคนเห็นความดื้อรั้นเห็นความเอาจริงเอาจังของคนอีกไม่รู้จำนวนเท่าไหร่ ซึ่งในจำนวนนี้ก็มีลูกศิษย์ของแกอยู่คนหนึ่ง เป็นชีวิตที่แปลก แล้วก็เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่แกอยากจะนำเรื่องราวของเขามาเปิดเผยเพื่อให้สังคมได้รับรู้กัน เด็กคนนี้ชื่อสนธยาเป็นเด็กที่เกิดมาในครอบครัวหาเช้ากินค่ำ พ่อแม่ค้าขาย เร่ขาย แต่ถึงจะมีรายได้เข้ามาสักเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอเพราะว่าความที่มีลูกมากถึงแปดคน แต่ละคนก็อยู่ในวัยกำลังกินกำลังนอน ดีแต่ว่าพี่ชายคนโตนะพอจะเป็นกำลังจะช่วยครอบครัวได้บ้าง แต่ถึงกระนั้นก็ช่วยไม่ได้มากเพราะว่ามีภรรยาและลูกแล้ว สนธยานี่เป็นลูกคนเล็กในครอบครัวนี้เมื่อสมัยที่เขายังเล็ก ครูสวนีจำได้ว่าเขาเข้ามาเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เขาปรับตัวเข้ากับเพื่อนไม่ค่อยได้เพราะว่ามีนิสัยก้าวร้าวหากไม่พอใจใครหรือว่าใครทำให้เขาหงุดหงิดเขาจะแก้ปัญหาด้วยการทำร้ายคนคนนั้น ครูก็พยายามว่ากล่าวตักเตือนให้เขาแก้ไขตัวเองแต่เขาก็เด็กเกินไปที่จะรับรู้เหตุผล ครูสวนีก็สงสัยว่าทำไมสนธยาถึงได้เป็นเด็กก้าวร้าวหงุดหงิดง่ายพูดจาไม่เพราะ จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีโอกาสไปบ้านเขาถึงได้รู้ว่าเป็นเพราะการที่เขามีพี่น้องมาก แล้วก็รายได้ของพ่อแม่ก็ไม่ค่อยจะเพียงพอ ธรรมดาเด็กๆเนี่ยธรรมชาติเนี่ยจะต้องการสิ่งโน้นสิ่งนี้ตั้งแต่ของกินของใช้เสื้อผ้าของเล่น เมื่อมีไม่มากหรือว่ามีไม่พอก็ต้องแข่งแย่งและการแข่งแย่งของเด็กก็ไม่พ้นการใช้กำลังกัน เวลาที่สนธยามาเรียนหนังสือเขาจะมีข้าวกล่องมาด้วยผิดกับเด็กจำนวนมากที่พ่อแม่มักจะให้เงินมาซื้ออาหารกลางวันแทน สนธยาไม่เคยมีเงินติดตัวมาโรงเรียนหลายครั้งที่เพื่อนๆจับได้ว่าเขาขโมยเงินเพื่อนที่เก็บไว้ในโต๊ะ รวมถึงขโมยสมุดดินสอยางลบและอื่นๆตามที่จะหยิบฉวยได้ พอเพื่อนจับได้เขาก็จะต่อสู้และทำร้ายเพื่อนจนเป็นที่หวั่นเกรงของเพื่อนร่วมชั้น ครูสวนีก็พยายามอบรมตักเตือนมาโดยตลอดเพราะรู้อยู่ว่าเบื้องหลังชีวิตของเขาเนี่ยเป็นยังไง เป็นเรื่องแปลกที่แม้ว่าเขาจะมีพฤติกรรมไม่ค่อยดีนัก หรือว่าเข้าไม่ค่อยได้กับเพื่อนๆแต่ว่าเรื่องการเรียนนี่สนธยาจัดได้ว่าเป็นเด็กที่เรียนดีคนหนึ่ง แม้ว่าผลการเรียนจะไม่ได้ขนาดที่หนึ่ง แต่ว่าที่สองที่สามนี่เขาจะได้อยู่เสมอ ครูทุกคนในโรงเรียนก็ลงความเห็นกันว่าถ้าหากว่าสนธยาได้เข้ามาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเดิม หรือว่าหากได้แยกตัวออกมาจากบ้านอาจจะช่วยให้เขามีพัฒนาการทางด้านนิสัยใจคอ แต่ก็ไม่ได้ดำเนินการจริงจังแต่ประการใดจนกระทั่งใกล้จะจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครูสวนีซึ่งแต่งงานกับสามีมาหลายปีแต่ยังไม่มีลูกก็คิดขึ้นมาได้ว่าน่าจะขอสนธยามาเลี้ยงเพื่ออบรมสั่งสอนให้เขาเป็นเด็กดี อีกอย่างหนึ่งสามีของครูก็รับราชการแล้วก็ต้องย้ายไปประจำจังหวัดอื่น แกก็เลยอยู่ตามลำพังนานๆถึงจะมีญาติหรือว่าเพื่อนแวะมาเยี่ยมสักครั้ง และแต่ละครั้งหากพวกเขามาก็จะไม่อ่าก็จะต้องนัดหมายกันให้ดีไม่อย่างนั้นแกก็จะไม่ว่างเพราะว่าติดเรื่องเรียนเรื่องสอนหรือว่าตรวจงานเด็ก แรกๆครูสวนีก็ถามสนธยาว่าอยากจะมาอยู่กับครูไหม สนธยาทำท่าลังเลแต่ก็สนใจเพราะว่าหากจะว่าไปแล้วเนี่ย ครูสวนีเป็นครูหรือว่าคนคนเดียวในโรงเรียนที่สนธยาเกรงใจหากมีปัญหาอะไรนี่เขาจะมาบอกแล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่า ครูไม่เคยลงโทษเขารุนแรงแล้วก็หากจำเป็นจะต้องลงโทษก็จะอบรมให้รู้บอกให้รู้ถึงเหตุผลที่จะต้องลงโทษ โดยไม่เคยใช้อารมณ์กับเขา ซึ่งเขาจะยอมรับได้ สนธยาก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาอยู่กับครูได้หรือเปล่าต้องแล้วแต่พ่อแม่ ครูสวนีก็คาดคั้นว่าในใจของเขาอยากจะมาหรือเปล่าล่ะ เขาไม่ตอบแต่ว่าพยักหน้า ครูก็เลยไปที่บ้านเขาเย็นวันหนึ่งแล้วก็เอ่ยปากพูดเรื่องนี้กับพ่อแม่เขา พ่อแม่เนี่ยรู้จักกับครูสวนีดีเพราะว่าตลอดสี่ปีที่สนธยามาเรียนในโรงเรียนนี้ ครูแวะไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องของเขาหลายครั้งจนคุ้นเคยกัน พ่อแม่ของสนธยาก็เห็นว่าน่าจะเป็นการดีที่สนธยาจะมาอยู่กับครูเพราะว่าท่าทางเขาไว้ใจครูมาก แล้วก็ครูจะได้ช่วยอบรมสั่งสอนลูกของเขาให้เป็นคนดีในสังคมได้ แล้วอีกอย่างหากสนธยาหรือว่าพ่อแม่ของเขา อยากจะมาเยี่ยมหรือว่าไปมาหาสู่กันครูก็ยินดีไม่ได้กีดกันหวงห้ามอะไร พ่อแม่สนธยาก็เลยตกลงใจที่จะให้เขามาอยู่กับครู เมื่อมาอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมากว่าสนธยาเป็นเด็กกระตือรือร้นขยันขันแข็ง ขนาดเขาเป็นเด็กยังช่วยครูทำงานบ้านสารพัดทั้งกวาดบ้านถูบ้านหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่กำลังเขาพอจะทำได้ เขาไม่เคยเกี่ยง ซึ่งพฤติกรรมอย่างนี้สนธยาไม่เคยทำที่บ้าน ทั้งมารยาทการพูดจาก็มีหางเสียงทุกครั้ง ครูก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามากแล้วก็นับวันก็จะยิ่งรักเขามากขึ้นทุกที ทุกครั้งที่สามีของครูกลับมาจากต่างจังหวัดสนธยาก็จะยกน้ำมาให้พอเสร็จธุระก็จะเดินเลี่ยงไปทำการบ้านหรือว่าอ่านหนังสือ จนกระทั่งเขากลายเป็นลูกของครูไปโดยปริยาย แต่สนธยาก็ยังมีพฤติกรรมที่ไม่เคยยอมเพื่อนและมักจะใช้กำลังทุกครั้งหากเกิดปัญหา เรื่องนี้แหละสร้างปัญหาให้กับครูสวนีไม่น้อย เพราะว่าเมื่อเขาเกิดเรื่องกับเพื่อนเพื่อนก็จะไม่กล้ามาบอกครูสวนีเพราะว่าเห็นว่าสนธยาอยู่บ้านเดียวกับครู หนักเข้าครูที่โรงเรียนถึงก็เอ่ยปาก ให้ครูสวนีเนี่ยดูแลสนธยาให้ดีเพราะว่าหากปล่อยไปอย่างนี้ วันหนึ่งสนธยาอาจจะเป็นโจรได้ ครูสวนีก็รับฟังแต่ว่าในใจก็หวั่นอยู่เหมือนกันเพราะว่าชีวิตของเขาเติบโตมากับการทะเลาะเบาะแว้งแล้วก็แย่งชิงระหว่างพี่น้องโดยตลอด ครูรู้ว่าสิ่งเหล่านี้ได้ซึมซับเข้าไปในชีวิตของเขาแล้วก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยา ครูสวนีก็สนับสนุนให้สนธยาเรียนจนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ ที่หก ตั้งใจไว้จะส่งเสียให้เรียนชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆในวันหนึ่งพ่อแม่ของสนธยาก็มาหาครูสวนีที่บ้านขอรับสนธยากลับไปเพราะว่าไม่มีคนช่วยทำงานบ้านเนื่องจากพี่น้องของสนธยานี่ต่างก็แยกย้ายกันไปมีครอบครัวกันหมดแล้วแล้วก็ไม่เคยกลับมาเหลียวแล ครูก็ได้แต่ถอนหายใจ เพราะว่ารู้ตัวว่า ตัวครูเนี่ยทั้งรักทั้งเอ็นดูเด็กคนนี้แต่จะทำยังไงได้ในเมื่อเราไม่ใช่พ่อแม่ที่แท้จริงของเขา สามีของครูดูเหมือนจะรู้ถึงจิตใจ ของครูดีและตัวเขาเองก็รักสนธยาไม่น้อยเขาก็พยายามพูดปลอบใจเพื่อไม่ให้ครูกังวล ในที่สุดก็ยอมให้สนธยากลับไปโดยที่พ่อแม่เขา ก็ ไม่ส่งเสียให้เรียนหนังสืออีกต่อไป แม้ว่าครูจะอ้อนวอนให้ไปโรงเรียนโดยจะรับหน้าที่ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายแต่พ่อแม่เขาก็อ้างว่าไม่มีคนช่วยงานที่บ้าน ครูสวนีดำเนินชีวิตตามปกติไปอีกหลายปีนานๆครั้งสนธยาก็จะแวะมาหา ซึ่งครูก็จะดีใจทุกครั้งจนหลายปีผ่านไป วันหนึ่งเขาก็มาหาครูแล้วก็มีของฝากมาให้เป็นของดีมีราคาแพง ครูสงสัยก็ถามว่าเอามาจากไหนสนธยาบอกว่าได้งานทำแล้วก็เลยซื้อมาให้ ครูสวนีก็รู้สึกดี ดีใจที่เขาได้เติบโตขึ้นมามีงานทำเหมือนกับคนทั่วไป จนกระทั่งวันหนึ่งหัวใจของครูสวนีแทบจะแหลกสลายเมื่อสามีขับรถพาครูเนี่ย ไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าขากลับบังเอิญรถติดไฟแดง ครูกับสามีได้ยินเสียงโวยวายเอะอะก็มองไปเห็นคนกำลังวิ่งตามเด็กหนุ่มคนหนึ่ง และเด็กหนุ่มคนนั้นก็คือสนธยานั่นเอง ระหว่างที่เขากำลังวิ่งหนีคนกลุ่มนั้นในมือเขาก็มีกระเป๋าสะพายของผู้หญิงติดมืออยู่ด้วย สามีหันมามองหน้าครูแล้วก็ไม่พูดอะไรสักคำ นั่งอยู่ในรถกันเงียบๆจนสามีขับรถไปถึงบ้านเมื่อไหร่ครูก็ยังไม่รู้ตัวเลย ก่อนเข้านอนสามีถึงได้พูดกับ ครูสวนีซึ่ง แกก็จดจำมาได้ทุกทุกวันนี้ สามีบอกว่า คุณน่ะเลี้ยงเขาได้แต่ตัวนะคุณทำดีที่สุดแล้วจงภูมิใจในตัวเองเถอะ วันหนึ่งสนธยาแวะมาหาที่บ้านอีก แล้วก็นำของมาฝากเช่นเคย คราวนี้ครูก็ถือโอกาสพูดกับเขาโดยที่ไม่เอ่ยถึงเรื่องที่ไปเห็นพฤติกรรมของเขา ในตลาด ครูคิดว่าทางที่ดีที่สุด จะต้องไม่ไปจี้จุดบอดของเขาไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ไว้ใจอีกต่อไป แล้ววันนั้นครูสวนีก็พยายามโน้มน้าวให้เขามีความคิดใหม่เขาก็ฟังทุกอย่างแล้วก็อยู่กับ ครูที่บ้านช่วยซ่อมท่อน้ำประปาช่วยปีนหลังคาไปเปลี่ยนกระเบื้องที่พัง ครูมองเขาทำงานก็อดสงสารแล้วก็ร้องไห้ออกมา ครูไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงได้ทำตัวอย่างนี้ทั้งๆตลอดเวลาที่เขาอยู่กับครูสวนีนี่ ครูสั่งสอนประดุจแม่กับลูกและเขาจะเรียกครูว่าแม่ทุกคำ ตัวเขาเองไม่เคยขโมยอะไรในบ้านครูสวนีเลยแม้แต่อย่างเดียว ครูเคยลองใจแกล้งวางเงินแล้วก็ลืมไว้ตรงโน้นตรงนี้พอเขากลับไปแล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยหายไปเลย แต่เท่าที่พอรู้เวลาที่เขาไปบ้านพี่ๆพวกเขานี่เขาจะมีปัญหาเรื่องเงินหายทุกครั้ง แม้กระทั่งกับพ่อแม่ของตัวเองสนธยาก็ยังขโมย หลายปีผ่านไปจนสนธยาอายุได้ยี่สิบเอ็ดปีก็ถูกจับคดีปล้นกับพรรคพวกแต่ว่าโชคดีที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกันเขาไว้เป็นพยาน เขาไม่ต้องติดคุกแต่ต้องไปรายงานตัวเป็นประจำ แล้ววันหนึ่งขณะที่เขากำลังช่วยพ่อแม่ขายของอยู่ พ่อของเขาก็โวยวายขึ้นมาว่าเงินหายไปสองร้อยบาทและกล่าวหาสนธยาเป็นขโมย ผ่านคว้าไม้วิ่งไล่จะตีสนธยาก็วิ่งหนีพ่อข้ามถนนสนธยาพ้นแต่พ่อของเขาไม่พ้นวิ่งไปไม่ทันได้ดูรถก็ถูกรถชนและทับเสียชีวิตคาที่ หลังจากนั้นแม่ของเขาก็พบว่าพ่อน่ะเป็นคนวางเงินอยู่ข้างๆตะกร้าใส่เงินนั่นเองแล้วลืม นับตั้งแต่เกิดเรื่องราวในคดีปล้นจนถึงพ่อเสียชีวิตลง สนธยาก็เปลี่ยนไปเขากลายเป็นคนเงียบขรึมกว่าเดิมแล้วก็หยุดที่จะทำตัวแบบเก่า เขาเริ่มค้าขายในอาชีพที่พ่อแม่ทำอยู่อย่างจริงจัง โดยการถีบรถตระเวนขายของดองเลี้ยงแม่อย่างเต็มที่ บางวันที่เขาหยุดก็จะแวะมาเยี่ยมครูสวนีครูก็รู้สึกภูมิใจในตัวเขามาก ยิ่งแม่เขามาเล่าว่าสนธยาตั้งใจทำงานครูก็ยิ่งดีใจก็เอ่ยปากทุกครั้งว่า สนธยาถ้าเดือดร้อนอะไรให้มาหาแม่นะ แต่ว่าเขาก็จะมาหาครูต่อเมื่อเขาสบายใจและมานั่งคุยช่วยโน่นช่วยนี่ ครูรู้สึกว่าเขามีความสุขที่เขาได้มาช่วยทำอะไรต่ออะไรให้ที่บ้านครู วันหนึ่งเขาก็มาปรึกษา กับครูสวนีว่าจะเลิกอาชีพที่ขายของอยู่ตอนนั้นเพราะรู้สึกมันเริ่มขายยากแล้วก็จะต้องเสี่ยงภัยต่อรถราที่วิ่งสัญจรเขาบอกว่าเขากลัว กลัวจะถูกรถชนตายเหมือนกับพ่อและหากเป็นอย่างนั้นแม่เขาคงจะลำบาก ครูเข้าใจดีและรู้ได้ในทันทีเป็นเวลาสิบห้าปีที่ความกังวลใจของครูจะได้ปลดแอกเสียที สนธยามาปรึกษาว่าจะค้าขายอะไรดี ต่างก็แลกเปลี่ยนให้ข้อคิดกันอยู่นานพอดีวันนั้นสามีของครูกลับมาถึงบ้านแต่วัน คือระยะหลังนี่แกย้ายกลับมาอยู่ภูมิลำเนาเดิม พอรู้ว่ากำลังคุยกันถึงหัวข้อการแสวงหาอาชีพใหม่ ให้ลูกศิษย์ สามีของครูก็บอกว่าเขามีสูตรทำอาหารอย่างหนึ่งซึ่งจะขายเร่หรือว่าปักหลักขายก็ได้ ก็เกิดความสนใจเมื่อคุยกันแล้วก็ได้รู้ว่าสูตรอาหารที่สามีของครูมีนั้นเป็นสูตรดั้งเดิมของชาวจีนในจังหวัดนครสวรรค์ เป็นสูตรของการทำหูหมูพะโล้แล้วก็น้ำจิ้ม สามีบอกว่าตอนที่ย้ายไปประจำที่นครสวรรค์เขาได้ช่วยเหลือชาวจีนคนหนึ่งขณะกำลังประสบอุบัติเหตุถูกรถชน นำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็แวะไปเยี่ยมเยียนจนหาย ชาวจีนคนนี้ซาบซึ้งก็จดสูตรทำหูหมูและน้ำจิ้มมาให้บอกว่าเป็นสูตรดั้งเดิมมาจากแผ่นดินใหญ่ตั้งแต่สมัยที่กงเริ่มอพยพเข้ามาเมืองไทยกลุ่มแรกๆแล้ววันรุ่งขึ้นซึ่งเป็นวันหยุดพอดี ทั้งสามคนก็ทดลองทำหูหมูพะโล้และน้ำจิ้มรสเด็ด แต่จะยังไม่อร่อยถึงใจแต่ก็พอใช้ได้ จากนั้นในสัปดาห์ต่อมาก็ทดลองอีกก็ทำอยู่อย่างนั้นอยู่ สี่ห้า ครั้ง พอคิดว่าใช้ได้แล้ว ครูสวนีก็ขับรถไปให้เพื่อนครูลองชิมดูเขาก็บอกว่าอร่อยมาก สามีของครูก็นำไปให้เพื่อนที่ทำงานลองชิมก็ได้รับคำชมเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าที่เขาชมนั้นมันจริงแค่ไหนเพราะอาจจะเป็นการชมแบบมารยาท สนธยาก็เลยเอาไปฝากแม่และแม่ก็บอกว่าอร่อยซื้อมาจากไหน สนธยาบอกว่าถ้าแม่ของเขาชมว่าอร่อยแสดงว่าอร่อยจริงๆเพราะว่าแม่เขาเนี่ยเป็นคนตรงแล้วก็ไม่เคยพูดจาเอาใจใคร และเมื่อได้รับคำตอบระดับหนึ่ง เพื่อให้แน่ใจยิ่งขึ้นสนธยาก็เสนอว่าจะลองทำไปขายในตลาดโดยไปเช่าพื้นที่เล็กๆในตลาดที่คนสัญจรผ่านไปมา ปรากฏว่าวันแรกขายได้เพียงหกสิบบาท จากการลงทุนถึงห้าร้อยบาทแต่ว่าใจก็ยังสู้วันรุ่งขึ้นก็ไปขายใหม่ ขายได้หนึ่งร้อยสิบบาทเขาก็รีบกลับมาบอกว่าที่ขายได้หนึ่งร้อยสิบบาทเนี่ยยังไม่ดีใจเท่าไหร่แต่ที่เขาเริ่มมั่นใจก็เพราะว่า มีลูกค้าวันก่อนเนี่ยกลับมาซื้อถึงสองคน เขาทำต่อไปจนเวลาผ่านไปประมาณเดือนเศษก็ดันยอดขายขึ้นไปสูงถึงวันละ สองพัน กว่าบาท เพิ่มขึ้นตามลำดับจนเป็น ห้าพัน กว่า จนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สนธยามีลูกค้ามารับซื้อไปขายไม่ต่ำกว่าสี่สิบราย มียอดขายวันหนึ่งร่วม สองหมื่น บาทหักค่าใช้จ่ายแล้วมีกำไรมากกว่าวันละ เจ็ดพัน บาท สามีของครูบอกว่า ครูประสบความสำเร็จแล้วเป็นการประสบความสำเร็จจากการลงทุนอบรมสั่งสอนเด็กคนหนึ่งที่เกือบจะกลายเป็นคนที่สังคมไม่ต้องการ กลายเป็นคนที่มีคุณค่าและมีประโยชน์ยิ่งต่อสังคม ทุกวันนี้สนธยา ซึ่งมาซื้อที่ดินติดกับบ้านของครูแล้วก็ปลูกบ้านรับแม่มาอยู่ รั้วบ้านของเขากับบ้านของครูสวนีเปิดทะลุถึงกัน ทุกวันเขาจะต้องมาร่วมกินข้าวเช้ากับครูแล้วก็สามี แล้วก็คุยกันทุกเรื่อง สิ่งที่ครูภาคภูมิใจที่สุดก็คือเขาจะเรียกครูว่าแม่ทุกคำ และเรียกสามีของครูว่าพ่อทุกครั้ง ครูสวนีกับสามีไม่เคยขอส่วนแบ่งจากน้ำพักน้ำแรงของเขาแม้แต่บาทเดียว เพราะว่าสิ่งที่เขาให้กับครูนั้นมันมากกว่าเงินทอง ที่นำเอาเรื่องราวของสนธยามาบอกเล่านี้ก็เพื่อที่จะต้องการให้ชี้เห็นว่า สังคมของเราควรจะต้องให้โอกาสคน มีคนมากมายในประเทศนี้ที่หลงทำผิดไปเพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ เพราะปัญหามาจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวการที่คนเราทำผิดก็เพราะเขายังไม่รู้จักแง่มุมที่ถูกต้อง เราจะต้องช่วยกันแก้ไขต้องให้หัวใจ อย่างน้อยก็ควรคิดว่าคนที่ทำผิดดีกว่าคนไม่ทำอะไรเลยเพราะความผิดนั้นก็คือบทเรียนที่ดีที่สุดของมนุษย์ ดังนั้นการให้โอกาสจึงเป็นการเปิดประตูให้คนที่เคยผิดพลาดได้ก้าวออกมาสู่ความถูกต้อง เหมือนอย่างชีวิตของนายสนธยาคนนี้ครับครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ที่นี่เป็นเรื่องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อเหน่ง เหน่งจำได้ว่าพอจำความได้ก็กำพร้าแม่มีแต่พ่อพ่อมีแม่ใหม่แล้วต่อมาก็มีน้องๆอีกสองคน เหน่งมีพี่ชายร่วมท้องด้วยหนึ่งคน เด็กผู้ชายนี่ก็เล่นซนไปตามเรื่องไม่ค่อยมีความรับผิดชอบอะไรก็มาตกหนักที่เหน่ง ต้องรับหน้าที่เลี้ยงน้องป้อนข้าวป้อนน้ำอุ้มน้องจนเอวเป็นหนาม หรือว่าอุ้มจนเอวด้านเพื่อจะแบ่งเบาภาระของพ่อกับแม่เลี้ยง เหน่งเป็นเด็กอยู่ในป่าพอจำความได้ก็เห็นแต่ไร่อ้อยไร่มันเห็นป่าเห็นเขา พอต่อมาเหน่งอายุครบเกณฑ์ก็ต้องเรียนหนังสือก็ต้องเดินไปโรงเรียนเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่าจะถึง ก่อนไปโรงเรียนเหน่งจะต้องหุงข้าวทำกับข้าวตามมีตามเกิดแล้วก็ป้อนข้าวน้องให้น้องนอน แล้วเหน่งถึงจะไปโรงเรียนได้พอถึงโรงเรียนก็เข้าเรียนแล้วเป็นอย่างนี้เป็นประจำ แรกๆคุณครูก็แค่ดุ แต่พอต่อมาคุณครูจะตีประจำหาว่าเหน่งนอนตื่นสายถึงได้แม่ มาไม่ทันโรงเรียนตอนเช้า เหน่งก็นิ่งเสียยอมถูกตีเพื่อจะได้ไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เพื่อนนักเรียน ต่อมาเหน่งอายุย่างสิบเอ็ดขวบเห็นจะได้ก็ต้องมาเจอเรื่องเศร้าเขาอีกคือพ่อล้มป่วย ทั้งถ่ายท้องและอาเจียนไม่หยุดบ้านก็ห่างไกลจากตัวเมือง พวกพี่น้องของพ่อต้องทำคันหามเพื่อนำพ่อไปส่งโรงโรงหมอที่ตลาดในตัวเมือง กว่าจะไปถึงก็ต้องใช้เวลานานถึงสามชั่วโมงเพราะว่าสมัยนั้นยังไม่มีรถวิ่ง พอไปถึงหมอก็ช่วยไม่ทันซะแล้วพ่อก็ต้องเสียชีวิตเพราะพากันไปอยู่ในป่าลึกเกินไป เหน่งร้องไห้มากมายด้วยความรักพ่อเสียใจมากที่ต้องขาดพ่อไปอีกเหน่งก็ต้องเป็นกำพร้าเต็มขั้นเพราะว่าขาดแล้วทั้งแม่ทั้งพ่อ แต่ก่อนนี้เหน่งเคยสดใสร่าเริงพอพ่อมาจากไปเหน่งก็หงอยเหงาเศร้าซึม จนถูกแม่เลี้ยงเฆี่ยนตีบ่อยๆเพราะทำอะไรชักช้าไม่ทันใจ มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่เลี้ยงไปทำงานอยู่ข้างๆบ้านแล้วก็ใช้ให้เหน่งเลี้ยงน้องอยู่บ้าน แต่วันนั้นเหน่งป่วยเป็นไข้เพราะเป็นฝีหัวใหญ่ที่หัวเข่าปวดมากก็เลยไม่สามารถจะอุ้มน้องไหว ด้วยความกลัวแม่เลี้ยงจะว่าทั้งที่เป็นไข้เพราะฝีอักเสบกำลังเป็นหนอง ก็ยังต้องลุกจากที่นอนมานั่งข้างๆน้องเพื่อเล่นกับน้องๆจะได้ไม่ร้องกวนแม่เขา แต่พอสักพักน้องก็ร้องจนได้แกคงจะหิวนมหรือยังไงก็เหลือเดา แกก็ร้องไห้ดังลั่นไปหมดเหน่งจะพูดปลอบยังไงน้องก็ไม่ฟังเอาแต่ร้องไห้อย่างเดียว เหน่งจะอุ้มก็อุ้มไม่ไหวขายืนไม่ได้เพราะเจ็บปวดฝีมาก แม่เลี้ยงก็ตะโกนด่าว่าอย่างรุนแรงเหน่งกลัวมากรีบพยายามอุ้มน้อง แต่น้องตัวหนักขาก็เจ็บมากด้วยพออุ้มขึ้นมาได้ก็พากันล้มทั้งพี่ทั้งน้อง น้องก็ยิ่งร้องหนักขึ้นไปอีกแม่เลี้ยงก็โกรธเหน่งมากรีบวิ่งมาก็ถือไม้เรียวอันใหญ่มาด้วย ปากก็พร่ำด่า หยาบหยาบคายคาย ว่าแล้วแม่เลี้ยงก็ตีไม่ต้องนับกันละไม่มีความปราณีจากแม่เลี้ยงทั้งที่เหน่งป่วยอยู่ก็ไม่ใส่ใจ พอตีจนเหนื่อยก็หันไปปลอบลูกพออุ้มลูกขึ้นมาก็ร้องลั่นพอเห็นหัวน้องบวมปูด เสร็จแล้วก็คว้าไม้มาตีเหน่งซ้ำแล้วซ้ำเล่า มีอยู่ทีหนึ่งแม่เลี้ยงตีถูกฝีพอดีฝีแตกเลือดไหลอาบขาเลย เหน่งหมดความอดทนแล้วก็กลัวแม่เลี้ยงจะฆ่าให้ตายอย่างปากพูด เหน่งก็ลืมความเจ็บปวดชั่วคราววิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต เสียงแม่เลี้ยงตะโกนไล่หลังมาให้กลับทำไมอย่างนั้นจะตีให้ตายเหน่งก็ไม่ยอมหยุดซะแล้ว วิ่งไปหาน้องสาวของพ่อซึ่งก็อยู่ไม่ไกลนัก พออาเห็นเลือดของเหน่งไหลก็โมโหมากบอกแม่เลี้ยงใจยักษ์ไม่ต้องไปอยู่กับมัน ถ้าขืนอยู่ต่อไปเขาคงฆ่าตายแน่ๆ เป็นอันว่าเหน่งต้องเปลี่ยนที่อยู่โดยไม่ตั้งใจอาเขาบอกมาอยู่กับอาเถอะอาเลี้ยงได้ อาอยู่กับหลานลูกของน้องสาวอารักหลานสาวคนนี้มาก หลานของอาคนนี้อ่อนกว่าเหน่งสองสามปีแต่ตัวโตพอๆกันตกลงเหน่งก็อยู่กับอา อยู่แรกๆก็รู้สึกสบายขึ้นหน่อยที่ไม่ต้องเลี้ยงน้องแต่ต้องคอยหุงข้าวทำกับข้าวให้อาแล้วก็หลานของอา ต่อมาอยู่ได้เดือนกว่าอาเคยอาบน้ำที่บ่อก็ไม่ยอมไป อา สั่งให้เหน่งตักน้ำมาให้อาบที่บ้าน บ่อน้ำเนี่ยอยู่ห่างบ้านเกือบหนึ่งกิโลเมตรเหน่งก็ต้องตักแล้วก็หาบมาใส่ตุ่ม วันไหนโรงเรียนหยุดก็ตักน้ำใส่ตุ่มจนเต็มทีแรกก็อาอาบคนเดียวที่บ้าน แต่เดี๋ยวนี้หลานสาวของอาอีกคนนึงก็อาบด้วย เหน่งก็เริ่มคิดว่าตัวเองชาติก่อนคงจะทำกรรมเอาไว้มากถึงต้องมารับกรรมแบบนี้หนีเสือปะจระเข้เสียแล้วเหน่งเอ้ย อาก็ให้หุงหาอาหารบังเอิญเหน่งทำได้ หาบน้ำให้กินให้อาบเหน่งก็ทำได้อีก อาบงการให้ว่าต่อไปนี้เหน่งจะต้องหาบของไปขายที่ตลาด เหน่งก็บอกเหน่งขายไม่เป็นอาก็บอกไม่มีใครเป็นมาจากในท้องหรอก เหน่งต้องตื่นนอนตั้งแต่ตีสามเพราะว่าจะต้องไปขายของที่ตลาดอาทิตย์ละสามวัน ส่วนหลานลูกน้องสาวของอาอาไม่ค่อยใช้อ่าบอกน้องหัวไม่ค่อยดี ไม่อยากใช้ประเดี๋ยวจะเรียนไม่ทันเพื่อน ดูอาจะเป็นห่วงหลานตัวเองเหลือเกินแต่ไม่ใช่เหน่งอ่าถ้าเป็นเหน่งนี่อาจะใช้ตลอดเวลา บางครั้งเหน่งก็ท้อชีวิตมีความน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาตัวเอง เกิดมาไม่มีใครเห็นใจแล้วก็สงสารอย่างคนอื่นเขาก็ได้แต่เตือนตัวเองอดทนไปเถอะว่าเหน่งคงจะมีสักวัน เราจะต้องสบายอย่างคนอื่นเขาบ้างเหน่งก็คิดไปตามประสาเด็กช่างคิด ไปโรงเรียนก็ไม่เคยมีสตังค์ติดตัวไปกินขนมที่โรงเรียนเลย อาเขาจะแอบให้หลานสาวเขาคนเดียว เหน่งเป็นคนทำงานทุกอย่างแม้แต่หาบของไปขายแล้วก็นำเงินมา อาก็เก็บ แต่อากลับไม่ให้เงินไปกินโรงเรียนอาบอกว่าเอาข้าวไปกินสิขนมไม่ต้องไปกินมาหรอก เหน่งก็ห่อข้าวด้วยใบตองแล้วก็เอาน้ำปลาหยอดเพื่อประทังความหิวโหยมื้อกลางวัน เพราะบางวันมื้อเช้าก็ไม่ได้กินถ้าไม่เอาไปกินกลางวันก็คงจะต้องอดตลอด พอโรงเรียนเลิกเดินกลับบ้านเหน่งก็เดินผ่านบ้านคนเห็นลูกฝรั่งแก่แล้วก็สุกอยู่เต็มต้น ก็มีความคิดว่าจะติดต่อเจ้าของเขาเอาฝรั่งไปขายโรงเรียนเราคงจะได้สตังค์ใช้เป็นแน่ คิดแล้วก็เข้าไปถามเจ้าของฝรั่งว่าจะขอซื้อเอาไปขายที่โรงเรียน เขาบอกเอาไปเลยเพราะธรรมดามันก็ร่วงหล่นเปล่าประโยชน์อยู่แล้ว แต่เหน่งบอกว่าต้องเอาสตังค์นะถ้าไม่เอาเหน่งก็ไม่กล้าเก็บหรอกเขาก็ตกลงแบ่งกันคนละครึ่งเป็นไงอ่าเหน่งก็ตกลงทันที พอเช้าเหน่งก็รีบตื่นแต่เช้าทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบทำน้ำจิ้มแต่งตัวไปโรงเรียน จนอาทักว่าแกจะแหกขี้ตาไปไหนแต่เช้าก็บอกว่าทำทุกอย่างเสร็จอยากจะไปโรงเรียนเช้าๆบ้าง ว่าแล้วก็รีบไปขึ้นต้นฝรั่ง ด้วยความดีใจที่จะได้ขายแล้วก็มีสตังค์กินขนมกับเขาบ้าง วันนั้นขายดีมากได้เงินมาทั้งหมดหกบาทแบ่งให้เจ้าของฝรั่งสามเหน่งก็มีเงินแล้วสาม สามบาท วันต่อต่อไปเหน่งก็ทำแบบเดิมจนมีเงินเก็บทั้งหมดอยู่ยี่สิบสองบาท สมัยสี่สิบปีก่อนเนี่ยสำหรับเด็กชนบทเงินเท่านี้ก็มากโขอยู่ เพราะถ้าจะซื้อข้าวสารก็ได้ตั้งสองถังกว่าเชียว ไม่รู้ว่าเป็นเวรกรรมอะไรเรื่องเกิดจนได้ วันนั้นเป็นวันศุกร์เหน่งหาบของซึ่งมีผักตำลึงมะเขือต่างๆมีพริกขี้หนูและผักอื่นๆอีกเต็มหาบ ออกเวลาเดิมอาให้ซื้อกับข้าวด้วยเมื่อขายเสร็จ พอขายของเสร็จกว่าจะกลับถึงบ้านก็บ่ายเกือบสองโมงเพราะขากลับมันร้อนต้องหยุดพักบ่อยๆและข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเลย เพลียเดินช้าไปพอถึงบ้านก็ได้เรื่อง ยังไม่ทันวางหาบอาก็เอาไม้ไผ่ซีกใหญ่ตีเหน่งใหญ่เลยเหน่งก็งงร้องไห้แล้วถามว่าตีเหน่งทำไม อาก็บอกว่าเลี้ยงไม่เชื่องกินบนเรือนขี้รดหลังคา หาว่าขโมยสตังค์ไปกินขนมเลี้ยงไม่ได้แล้วมีนิสัยอย่างนี้นี่เองแม่เลี้ยงเขาถึงตีแทบตาย อาพูดจบก็ตีตีตีด้วยความโมโหไม่เปิดเปิดโอกาสให้เหน่งพูดเลย ตีท่านเหน่งตัวเขียวไปหมดจนอาเหนื่อยแล้วก็เริ่มสอบสวนแล้วก็ด่าว่า แต่ว่าหยุดตีเหน่งก็ย้อนถามอาบ้างว่าเก็บสตังค์ไว้ที่ไหน อาบอกว่าเก็บไว้ในที่นอนอ่าว่าเหน่งเอามีดมากรีดจนที่นอนขาดแล้วก็เอาสตังค์ไปซื้อของกินสบาย เหน่งก็ถามว่าใครบอกล่ะอาก็บอกว่าใครๆเขาก็เห็นและหลานสาวอาเขาก็บอกด้วยเหน่งก็บอกว่าอาเข้าใจผิด แต่อาก็บอกว่าเข้าใจผิดได้ไงเหน่งยังเอาซุกไว้ใต้เสื้อผ้าอีกยี่สิบสองบาท เหน่งก็บอกว่านั่นเป็นสตังค์ ของหนู อ่าอาก็บอกว่าแกจะมีปัญญาเอามาจากไหนเพราะหาบของไปขายตลาดก็ต้องให้อาหมดถ้าไม่ขโมยแล้วไปเอาเงินมาจากไหน เพราะทุกวันนี้อาให้กินแต่ข้าวก็บุญหัวแล้วแล้วก็ไม่เคยให้เงินเลยแล้วจะมีเงินได้ยังไงถ้าไม่ขโมย อ่าอาหาว่าเหน่งเป็นผู้ร้ายปากแข็งอยู่ด้วยกันไม่ได้ เหน่งก็น้อยใจเสียใจมากเพราะเป็นกำพร้าพ่อแม่ไม่มีเขาจึงข่มเหงรังแกเอา ทำแทบตายไม่มีดีเลยเหน่งก็ตัดสินใจบอกอาไม่ให้อยู่เหน่งก็ไม่อยู่ แต่อาจจะมาเข้าใจผิดว่าเหน่งเป็นขโมยไม่ได้อาบอกเก็บสตังค์ไว้ในที่นอน แล้วอาก็นอนในห้องสองคนกับหลานสาวเหน่งไม่เคยเข้าไปก้าวก่าย และที่เหน่งมีสตังค์กินขนมและยังเหลือเก็บก็เป็นเงินรายได้มาจากการขายฝรั่ง แบ่งครึ่งกับเจ้าของฝรั่งเขาถ้าไม่เชื่ออาก็ไปถามเขาดูได้ อามาปักใจว่าเหน่งเอาทำไมไม่คิดว่าเป็นคนใกล้ชิดบ้าง อาก็บอกว่าหลานสาวตัวเองไม่เคยมีนิสัยอย่างนี้ก็คงจะจริงเพราะว่าเขายังไม่กล้าแล้วก็ยังไม่มีแพะรับบาปสิ อ่า นี่คือชีวิตบางช่วงบางตอนของเหน่งชีวิตของเหน่งสู้ชีวิตขนาดไหนนะครับ ก็มีแต่ความอดทนเท่านั้นแหละ ที่จะสามารถพาเหน่งนี่รอดปลอดภัยไปได้จนตลอดความอดทนเท่านั้นครับท่านผู้ฟังที่มันจะเป็นเพื่อนของเราได้ในยามที่เราทุกข์ที่สุด ความอดทนครับ